โอเคเว้ย <coughs> ในวันละเดทีขึ้นปีใหม่ 2058 นี่ ระยะเวลาก็ 16 ปีที่กูรู้จักกับห้องมานะ ผมไม่อวยพรเหี้ยหรอกพรเหี้ยอะไรแม่งก็ตามถ้ามันสุขภาพไม่แข็งแรงมันก็คงไม่มีประโยชน์ แล้วกูขอให้มึงแข็งแรงทุกคนนะ กูเข้าเวร รักษาการนี่ เคี่ยวเผือกกูด้วยทุกคนเลยอ่ะ16 ปีความหลังสัตว์รักมึงทุกคน นะ แต่สิ่งสำคัญตอนนี้คือมึงต้องส่งกำลังใจให้เกียรติได้เยอะ พวกมึงอย่าลืม ตอนนี้เพื่อนกำลังต้องการกำลังใจ นะ สุดท้ายก็เพื่อนๆที่ไม่ค่อยเข้ามาดูในกลุ่ม ก็ไม่เป็นไรมึงคงมีเหตุผลความจำเป็นของพวกมึงนั่นแหละ แต่พวกมึงก็ คือรุ่น19เช่นเดียวกัน ท้ายสุดนี้ ดูให้จบ ถ้าทำได้ก็ เนี่ยทำอย่างกูเนี่ยจะได้คุยกันจะได้เห็นหน้ากัน เผื่อตายหาไปจะได้มีวิดีโอไว้ดูครั้งสุดท้าย ย้ำนะอย่าลืมส่งกำลังใจให้เกดด้วย รักมึงทุกคน จุ๊บๆไอ้สัตว์